เล่นกับอนุรักษ์ไปดึงลูกนี้แล้วออกข้างไปเองครับ สัญญูทุ่มไกลตรงนี้ก็ยังติดอยู่บ่งบอลออกข้างไปครับหมายเลขหกของเจ้าถิ่นณรงค์ฤทธิ์คำเนตร
เกมนี้นี่เมื่อช่วงพักคูลิเบรกนี่กล้องก็จับที่โค้ชธงด้วยนะครับธงชัยสุโกกีวันนี้อดีตกุนซือของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็มานั่งดูในสนามด้วยนะครับ
วรพัฒน์เปิดบอลยาวๆขึ้นมาเป้าหมายคือวีรพงศ์นะครับ หม่งไม่ดีออกข้างไป บอลทุ่มนะครับโดยธนภูมินิรัตน์มนนะครับแบ็กซ้ายของ มหาวิทยาลัยปทุมธานี สัญญูเก็บบอลได้เลือกถอยกลับไปเซตกับธนวัฒน์ ธนวัฒน์พิมพ์โยธาออกไปซ้าย อภิเดช ย้อนขึ้นกลับมาที่ธนวัฒน์นะครับ อภิเดชอีกครั้งหนึ่งเปิดซ้ายขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านไปติดพานุพงษ์ฮาวัน ดึงบอลแล้ว